ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะแนนขออนุญาตนะคะ เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างตัวคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแนนขออนุญาตนะคะทำหน้าที่ของแนนโดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าแนนพูดอะไรไปแล้วทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ดีนะคะ ก็ต้องขอขมาด้วยเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกกับคุณนะคะ เอ่อและได้อนุญาตให้แนนพูด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันแล้วนะคะว่า Ace of Pentacles นะคะ ความมั่นคงนะคะไม่มีอยู่จริงนะคะ อะไรก็ตามแต่นะคะที่คุณเคยมองว่ามันเป็นสิ่งที่มั่นคง เป็นอาชีพที่มั่นคง เป็นความรู้สึกที่มั่นคงนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนั้นน่ะ มันไม่มีอยู่จริงนะคะ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ ความมั่นคงเดียวที่คุณสามารถที่จะรักษาได้นะคะ ก็คืออารมณ์ความคิดและความรู้สึกของคุณน่ะ คุณสามารถที่จะประคองส่วนนั้นได้นะคะ ตามแต่ที่กำลังของแต่ละคนสามารถที่จะทำได้อะ ความมั่นคงความปลอดภัยนะคะ มีเฉพาะในคลื่นพลังงานของความถี่สูง แต่ไม่ว่าความถี่สูงแค่ไหนนะคะ ถ้ายังต้องอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือว่าจะเป็นเทพพยดาหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มีการเกิดแล้วก็มีสิ้นไปเสมอ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่นะคะ ให้คุณเข้าใจแล้วก็ทำใจยอมรับในกฎข้อนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยิ่งคุณมีร่างของความเป็นมนุษย์อยู่อะค่ะ มันก็ยังมีความที่แบบโลกใบนี้เปลี่ยนแปลงเสมออะ มันมีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย มันมีการจากลานะคะ วันหนึ่งอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะรักกันมากแค่ไหนอะ สุดท้ายคุณก็ต้องจากกันอยู่ดีนะคะ ไม่ว่าจากเป็นหรือจากตายนะคะ แต่ สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มันแตกต่างออกไปอะค่ะ คือในระหว่างช่วงเวลาที่มีกันอยู่ หรือคุณเลือกที่จะปฏิบัติต่อคนรักของคุณ พ่อแม่ของคุณ ครอบครัวของคุณ อาชีพการงานของคุณยังไงนะคะ ถ้าคุณทำเต็มที่ที่สุดแล้วในแบบที่คุณรู้สึกว่า มันแบบมันเต็มที่ของคุณแล้วอะ คุณก็วางใจในทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงนะคะ สุดท้ายแล้วถ้าคุณทำมันดีที่สุดแล้วอะค่ะ ก็ ก็ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในแบบที่มันสมควรที่จะเป็น เพราะว่าในแต่ละครั้งแต่ละวันที่คุณเติบโตขึ้นนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะ มันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้น นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยอมรับความจริงข้อนี้ที่เป็นกฎของธรรมชาติที่แบบมัน ไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงสิ่งสิ่งนี้ได้นะคะ ก็คือทุกอย่าง โลกมนุษย์เป็นของชั่วคราวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือไม่ว่าคุณจะถือบทแสดงบทอะไรอยู่ก็ตามแต่ สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันก็ต้องมีตอนจบของมันอยู่ดีนะคะ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณเลือกที่จะเริ่มต้นยังไง แล้วก็จะจบมันแบบไหนนะคะ อยู่ที่ว่าคุณเข้าใจและยอมรับสถานการณ์และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น โดยที่มันมีเงื่อนไขในตัวเองอะ ได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ คุณจะสามารถเห็นความจริงได้ในวันที่คุณสามารถที่จะละทิ้งตัวตน ละทิ้งความคิดอารมณ์ความรู้สึกและเป็นกลางให้ได้มากที่สุด คุณจะสามารถเข้าถึงความจริงและธรรมชาติได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณยังโลดแล่นอยู่ในกิเลส ความอยากอารมณ์ความคิดความรู้สึกนะคะ หรือว่าเป็น เอ่อ อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ตัวคุณน่ะ มี แรงดึงดูด มีแรงกระตุ้น หรือว่ารู้สึกดิ่ง รู้สึกดาว รู้สึกทุกข์นะคะ ถ้ามีอารมณ์มีความรู้สึกอยู่อ่ะ ก็แสดงว่าคุณ เอ่อ เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องรู้เห็นเข้าใจและช่างมัน สุขก็เห็นเข้าใจช่างมัน ทุกข์ก็เห็นเข้าใจแล้วก็ช่างมันอะ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณมองอย่างนี้ได้อะค่ะ คุณจะสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็เข้าถึง เอ่อ การตื่นรู้ที่แท้จริงของตัวเองได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีอารมณ์ความคิดความรู้สึกที่มันมากมายมารวมกันอยู่ในหัวของคุณอะ คุณแค่เห็นแล้วก็ปล่อยมัน เห็นแล้วก็โอเค เห็นแล้ว ช่างมัน เห็นแล้วเข้าใจโอเคปล่อย เห็นแล้วเข้าใจโอเคปล่อย ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา นะคะ คุณจะสามารถแยกตัวคุณออกจากอารมณ์ความคิดความรู้สึกได้นะคะ เอ่อ จริงๆแล้วอะค่ะ ตัวคุณน่ะ มันไม่ได้เป็นของตัวคุณนะคะ ร่างกายของคุณ จิตวิญญาณของคุณ มันคนละส่วนกันอะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ มันก็ไม่แปลกอะไร ถ้าร่างกายกับจิตวิญญาณของคุณ ปราศจากความสามารถในการทำงานไปในทิศทางเดียวกันได้นะคะ มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ที่จิตวิญญาณของคุณอยู่ในคลื่นความถี่สูง ร่างกายของคุณอยู่ในคลื่นความถี่ต่ำนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ แต่ในบางทีที่ร่างกาย เอ่อ ถ้าเกิดคลื่นความถี่ของจิตวิญญาณของคุณน่ะ สูง แล้วร่างกายของคุณอยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงด้วย มันก็จะสามารถทำงานร่วมกันไปได้อย่างดี แล้วก็เรียบง่าย แล้วก็สามารถสำเร็จได้ง่ายและไวกว่าผู้อื่นนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย การพัฒนาร่างกายกับจิตวิญญาณน่ะมันจึงจำเป็นที่จะต้องพัฒนาไปด้วยกัน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณควรมีก็คือความมั่นคงและเป้าหมายที่ชัดเจน และการยืนหยัดในจุดยืนของตัวเองถึงแม้ว่าจะเจอความเปลี่ยนแปลงอะหรือว่าเจอธรรมชาติของโลกที่มีการตั้งอยู่เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป หรือว่าในการ เข้าใจในความจากลา เราก็สามารถยอมรับแล้วก็อยู่ได้ด้วยความสุขไม่ว่าการจากลานั้นจะเป็นการจากเป็นหรือจากตายอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันจะทำให้คุณตื่นรู้และมองเห็นว่ามนุษย์ก็แค่นี้การเวียนว่ายตายเกิดก็แค่นี้แล้วเรายังอยากที่จะมาเกิดอีกหรอยังอยากจะเกิดที่เป็นมนุษย์หรือยังอยากจะมาเกิดที่เป็นเทพหรือยังอยากจะมาเกิดที่เป็นอะไรก็แล้วแต่อีกหรอ นะคะ ลองพิจารณาตรงนี้ดูนะคะบางครั้งบางทีอะค่ะจิตวิญญาณของคุณเป็นจิตวิญญาณชั้นสูงที่ มีครูบาอาจารย์นะคะหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องสูงอะ ที่อยู่ในคลื่นความถี่สูงพยายามปกป้องและดูแลคุณมาโดยตลอดแต่ร่างกายของคุณสวนทางกับจิตวิญญาณของคุณมันอาจจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณทุกไลค์คอมเมนต์ Subscribe แล้วก็ thanks มากๆเลยนะคะนั่นขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย